รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สนับสนุนโดยครีมย้อมผมออดาส
ไป ให้ถึง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับผมโต๊ดสิทธิพันพรคุณชมพูนะครับรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับรายการก็ยังคงมีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกเช่นเคยนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า ในครั้งนี้คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญในรายการเนี่ยนั่นก็คือโค้ชเกรียงศักดิ์นิรัตน์พัฒนาใสนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ อบรมนะครับหรือว่า coaching นะครับให้กับ CEO หรือว่าผู้บริหารระดับสูงนะครับในองค์กรต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ เนื้อหาจะเข้มข้นอย่างไรนะครับและน่าสนุกติดตามขนาดไหนนะครับพบกันได้ในรายการเลยครับ ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์เกรียงศักดิ์นิรัตน์พัฒนาใสแล้วนะครับขออนุญาตสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณโต๊ด
<laughs> โอ้โหต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับวันนี้ที่ได้มาเจอกับอาจารย์
ครับ
ด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียกอาจารย์ว่าโค้ชเกรียงศักดิ์นะครับ
เรียกโค้ชสั้นๆแล้วกันโต๊ดนะ
โอเคได้ครับ
แล้วเราก็เรียกคุณว่าโต๊ดเพราะเหมือนกับเป็นรุ่นน้องเรา
ครับผม
นะดีครับวันนี้โต๊ดมีแผนยังไงบ้าง
ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์นะครับ <laughs> แนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนครับตอนนี้
ครับครับ ก็ผมชื่อเกรียงศักดิ์อย่างที่คุณโต๊ดแนะนำไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าในวงการบ้านเราก็อาจจะรู้จักในชื่อโค้ชเกรียงศักดิ์
ครับ
นะ แต่ว่าโค้ชเกรียงศักดิ์เป็นใครนี่ก็ต้องเล่าเท้าความนิดหนึ่งแล้วกันนะ
ครับ
ก็ ผมเองเคย ทำงานบริษัทเอกชนมาประมาณ20กว่าปีนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่พนักงานขายหัวหน้าพนักงานขายผู้จัดการฝ่ายขายผู้อำนวยการฝ่ายขายนะครับ อยู่ในบริษัทโชคดีทำงานบริษัทข้ามชาติส่วนใหญ่นะบริษัทฝรั่ง เฉพาะการศึกษาเนี่ยผมเรียนไม่สูงผมจบตรีรามคำแหง
ครับ
นิติศาสตร์นะแต่ว่าโชคดีมาจับงานด้านขายด้านการตลาดนะแล้วก็
ครับ
20 ปีที่ผ่านมาก็ทำ จนประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจกระโดดออกมาเป็นโค้ชเนี่ยเมื่อ 12 ปีที่แล้วผมก็จะเรียกว่าเป็นคนบุกเบิกยุคแรกๆนะ
ครับ
จะโชคดีก็คือทำแล้วก็เป็นที่รู้จักง่ายหน่อยเพราะไม่มีใครทำ จะโชคไม่ดีก็คือไม่มีใครสอน สอนตัวเองอ่านหนังสือดู YouTube ซื้อหนังสือจาก
ครับ
Amazon มาแล้วทำไปติดขัดก็จ้างโค้ชที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยสอนเรานะครับ
ครับ
แต่คนที่สอนมากที่สุดคือลูกค้านะครับ
ลูกค้า
12 ปีที่ผ่านมาก็มีองค์กรชั้นนำใหญ่ๆนะทั้งไทยทั้งต่างประเทศหน่วยงานราชการบางแห่งนะครับทีนี้ในงานโค้ชเนี่ยมันก็มีข้อ ควรระวังคือเราไม่สามารถจะระบุชื่อลูกค้าได้เพราะเรื่องที่คุยมันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างองค์กรกับผมหรือตัวผู้บริหารที่เราเรียกว่าโค้ชชี่นะ
ครับ
ฉะนั้นก็มีองค์กรใหญ่ๆหลายที่ที่ใช้อยู่นะครับแล้วก็อีกหลายๆที่ก็มีความสนใจแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็เป็นเรื่องใหม่นะครับ
ครับ
นะ
อันนี้คือที่มาที่ไปของอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วต่อมานะครับผมวันนี้มีจุดแข็งอะไรของโค้ชนะครับที่จะมาแชร์ให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผมทราบนะครับวันนี้
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจนิยามของคำว่าโค้ชผู้บริหารก่อนนะครับ
ครับ
โค้ชผู้บริหารเนี่ย ในนิยามที่ผมเรียกคือเพื่อนชวนคิด
ครับ
นะเพื่อนชวนคิดหมายความว่าเรามีศักดิ์ศรีเท่ากันนะไม่ได้เป็นอาจารย์เป็นนายมาสั่งนะ
ครับ
ชวนไม่ได้ช่วยชวนตั้งคำถามให้โค้ชชี่คิดนะ
ครับ
ทีนี้อธิบายแบบนี้มันอาจจะไม่เห็นภาพผมจะนึกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าวันดีคืนดีโต๊ดไปซื้อทีวีจอโค้ง
ครับ ครับ
มาแล้วก็บอกพี่พี่ไปดูทีวีใหม่ที่บ้านดีกว่าผมก็ไปถึงปรากฏว่า home theater ของบ้าน โต๊ดเนี่ยโต๊ดบอกพี่พี่โทษทีหารีโมทไม่เจอ
ครับ
ผมบอกเฮ้ยเรามาช่วยกันหาดีกว่าผมกับโต๊ดก็รื้อ home theater เลยกระจุยเลยผ่านไปครึ่งชั่วโมงไม่เจอ
ครับ
อันนี้ช่วยใช่ไหม
ช่วยครับอันนี้
เสร็จแล้วผมบอกว่าโต๊ดกลับดีกว่าไม่เจอแล้ว ทีนี้หยุดตรงนี้แล้วกรอกลับไปใหม่บอกว่า ถ้าเพื่อนชวนคิดจะทำยังไงเพื่อนชวนคิดเนี่ยผมจะถามโต๊ดบอกว่า เหตุการณ์เดียวกันเลยไปหารีโมทไม่เจอโต๊ดเคยเกิดปัญหาแบบนี้ไหม ไม่เคยเพิ่งซื้อมาเมื่อวานพี่ แล้ว สมัยก่อนล่ะ3 ปีก่อนผมซื้อจอแบนมาหายไปแบบนี้เลย อ๋อนึกออกแล้วลูกมันเอาไปดูแล้วทิ้งไว้ในห้องครัวครับพี่
ครับ
นะ แล้วโต๊ดก็วิ่งไปห้องครัวหยิบรีโมทออกมา
ครับ
อันเนี้ยตัวอย่างที่สองคือเพื่อนชวนคิดถูกไหม
อืม
ผมตั้งคำถามชวนให้โต๊ดคิดหาคำตอบด้วยตัวเอง ต่างกับเพื่อนช่วยคิดที่ลื้อจนห้องกระจุยเลยแต่หาไม่เจอ
โอ้
นะนี่ก็นิยามง่ายๆเบื้องต้นว่าคำว่าโค้ชผู้บริหารคือเพื่อนชวนคิดเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรครับ
โอ้โหนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าคำว่าช่วยกับชวนเนี่ยแตกต่างกันมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าเบรกนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะครับในเบรกหน้านะครับสักครู่เดียวครับ
ครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กสทช หน่วยงานอิสระของรัฐที่มีบทบาทหน้าที่ในการบริหารความถี่วิทยุเพื่อกิจการโทรคมนาคม และกำกับดูแลการประกอบกิจการโทรคมนาคม ทั้งยังมีภารกิจหลักๆ ทางด้านวิศวะโทรคมนาคม เรื่องทางด้านกฎหมาย เรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค โดยสำนักรับเรื่องร้องเรียน และคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม เรื่องการบริหารโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม หรือจะเป็นเรื่องทางเศรษฐศาสตร์ โดยสำคัญยิ่งกับการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียน หรือ AEC ในปี 2558 นี้ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด และคุ้มครองให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
นะครับกลับเข้าสู่เบรกที่2นะครับเบรกที่แล้วนะครับทุกท่านก็คงจะได้ทราบไปแล้วนะครับว่านิยามนะฮะที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเบรกนี้นะครับจะมาฟังทักษะกันครับโค้ชครับ
ครับเราบอกว่าโค้ช ผู้บริหารนี่คือเพื่อนชวนคิดนะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยทักษะที่ใช้เริ่มแรกเลยคือต้องสังเกต
ครับ
นะหลังจากสังเกตแล้วก็ ตั้งคำถามดีๆ นะแล้วพอตั้งคำถามดีๆก็ฟังนะแล้วก็ที่เราใช้น้อยคือพูด
ครับ
โค้ชดังนั้นวันนี้เราจะโฟกัสกัน3เรื่องคือว่าสังเกต ถามฟังนะครับนะแต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องทักษะเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
อยากจะใช้โต๊ดเนี่ยเป็นตัวอย่าง
ได้ครับ
นะ ในการถูกโค้ชนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ก็คืออะไร วัตถุประสงค์ก็คือว่าผมคิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ย คงอยากจะเรียนรู้วิธีโค้ชลูกๆ
ครับ
ของตัวเอง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราโค้ชในบริบทช่วยคือสอนสั่งนะครับ
ครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมามีคนแนะนำโต๊ดประมาณสักกี่ราย
โอ้โห
โต๊ดต้องทำอย่างนี้ต้องแต่งอย่างนี้ ต้องพูดอย่างนี้คร่าวๆนะ กลมๆตัวเลขกลมๆ
อืม กลมๆนะครับผมว่ามีสักประมาณ ห้า
นะห้ารายใช่ไหม
ครับ
ถามว่าโต๊ดทำตามเขาสักกี่ราย กี่ครั้ง1ใน5 2ใน5 3 ใน5
ผมว่าน่าจะสัก1 ใน 5ก็ได้ครับอาจารย์ครับ
โอเคใช่ไหม สถิติเป็นอย่างนั้นนะครับคนส่วนใหญ่เวลาที่พ่อแม่ครูแนะนำอะไรลูกเนี่ยก็สถิติอย่างนี้แหละครับ
ครับ
10% 20% นะครับ
ครับ
เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมีความคิดของตัวเองเราอยากใช้ความคิดของตัวเองนะแทนที่เราจะไปสั่งไปสอนเนี่ยน่าจะใช้วิธีถามมากกว่า
ครับ
นะนั่นคือเรื่องที่เราจะคุยกัน แต่ว่าอย่างที่บอกผมอยากจะใช้ตัวอย่างโค้ชโต๊ดจริงๆเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็จุดแข็งของผมเนี่ยคือการโค้ชคนที่จุดแข็ง
ครับ
ฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้เวลาประมาณเบรก2เบรกนะ
ครับ
สาธิตให้คนทางบ้านดูว่าของจริงในการโค้ชเป็นอย่างไร แล้วช่วงท้ายสุดเลยเราจะมาค่อยๆถอดรหัสว่าไอ้ทักษะที่เราพูดถึงเนี่ยสังเกตฟังถามเนี่ยทำยังไงบ้างในตอนต้น
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้เลยก็คือว่าเราจะลองสาธิตกันจริงๆนะครับ
อ่ะได้เลยครับ
ทีนี้ถ้าถามโต๊ดบอกว่าเอาละสมมุติว่าคุณเป็นโค้ชชี่ผมเป็นโค้ชใช่ไหม
ครับ
โต๊ดบอกว่าคุยกันแล้วศรัทธานะอยากให้พี่หรืออยากให้โค้ชเนี่ยช่วยโค้ชผมหน่อย ผมบอกว่า โต๊ดคำถามแรกเลยที่อยากถามโต๊ดคือว่าช่วยบอกสิ่งที่ตัวเองทำได้ดี3เรื่อง
สามเรื่องใช่ไหมฮะ การ present ครับ
หนึ่ง present
<laughs> หนึ่ง present นะครับสองการสัมภาษณ์
การสัมภาษณ์โอ
แล้วก็การเป็นพิธีกรนะครับ
เคพิธีกรหรือ
การ
MC นะครับโอเคทีนี้ใน3เรื่องเนี่ย
ครับผม
หลักการของการโค้ชจุดแข็งก็คือว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถจะไปขั้นเทพได้
ครับ
นะนั้นผมอยากถามโต๊ดว่าใน3เรื่องเนี่ยเรื่องไหนที่อยากจะเลือกมาสักหนึ่งเรื่อง
ครับ
ที่จะพัฒนาจากดีไปสู่ยอดเยี่ยม
งั้นการสัมภาษณ์แล้วกันครับ <laughs> ครับผม
การสัมภาษณ์พิธีกรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างที่เรากำลังทำอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ คำถามต่อไปก็ถามว่า ถ้าถามโต๊ดว่าใครเป็น role model ใครเป็นคนต้นแบบว่าพิธีกรที่สัมภาษณ์ขั้นเทพที่เรารู้สึกว่าอยากเป็นแบบเขาอะนึกถึงใคร
ก็คงต้องเป็นอาต๋อยไตรภพนะครับ <laughs> ครับ
โอเคนะฮะ อาต่อยไตรภพซึ่งตั้งแต่สมัยผมหนุ่มๆท่านก็เป็นพิธีกรเก่งๆทุกวันนี้ก็ยังเป็นขั้นเทพอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าถามโต๊ดว่าอาต่อยเนี่ยให้สเกลเขา10เลยขั้นเทพ
ครับ
โต๊ดอยู่ที่ตรงไหน
ถ้าให้เต็ม10ใช่ไหมครับผมให้ตัวเองแค่สี่พอครับ
โอเค 4 นะทีนี้เขาบอกว่าปกติเนี่ยคนเราจะไปถึงขั้นเทพเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้เวลาประมาณ10,000
<laughs> ครับ ครับ
ชั่วโมงหรือ10 ปี
ครับ
นะของโต๊ะนี่เป็นมากี่ปีแล้วทำงานพิธีกร
ประมาณ5 ปีครับ
5 ปีนะ5 ปีเราก็อยู่ที่ตรง
ครับ
4ถ้าสมมุติว่าเราไม่เจอกันแล้วค่อยๆเรียนรู้จากประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
โต๊ะคิดว่าตัวเองต้องใช้เวลาอีกกี่ปีถึงจะไปถึงขั้นเทพ ขั้นอาต่อย
อันนี้ผมก็ยังคำนวณเป็นเวลาไม่ได้เลยครับ
ประมาณแล้วกันประมาณ
<laughs> ประมาณผมว่า ต้องมี10กว่าปีอัพอะครับ
สมมุติอีก10 ปีนะ
ครับ
สมมุติเราบอกอีก10 ปีเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการโค้ชเลยเรียนรู้จากประสบการณ์ลองผิดลองถูกเนี่ยเราอาจจะเท่าอาต่อยอีก10 ปี
ครับ ครับ
ทีนี้การโค้ชเนี่ยจะมาตรงนี้จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ว่า ถ้าผมบอกกับโต๊ดบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเรามาคุยกันหาวิธีการว่าแทนที่จะเป็น10
ครับ
ปีเนี่ยมันร่นลงมานะ
ครับ
โต๊ดคิดว่ามันน่าจะร่นสักเหลือสักกี่ปี ถ้าเราหาวิธีการแล้วทำแบบเข้มข้น
ลดลงมา ระยะเวลาสักครึ่งหนึ่งของ10 ปีได้ไหมครับ
ได้5 ปีโอเคถ้างั้นเราตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเราคุยกันแล้วหาไอเดียที่โต๊ดจะไปพัฒนาตัวเองเนี่ยนะทำอย่างไรแทนที่จะรอ10
ครับ
ปี เรามีวิธีการฝึกด้วยความคิดของโต๊ดเองซึ่งเรายังไม่รู้กันเนี่ยเดี๋ยวเบรกหน้าเราค่อยมาคุยกันนะตอนนี้รู้สึกว่า เวลาเราน่าจะหมดช่วงนี้แล้วนะครับงั้นตอนนี้ขอพักตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันครับ
ได้ครับกลับมาพบกันครับสักครู่เดียวครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงเบรกที่3นะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ปกครองนะครับรวมถึงน้องๆนะครับที่กำลังชมรายการอยู่นะครับอย่าลืมนะครับที่จะโน้ตคำถามที่อาจารย์ได้แนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังด้วยนะครับผมอาจารย์ครับมาต่อกันเลยครับ
เมื่อสักครู่เราบอกว่าเราจะสาธิตการโค้ชใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็โต๊ดก็บอกว่ามีจุดแข็งอยู่3เรื่องนะเรื่องเป็น
ครับ
MC เรื่องการนำเสนอเรื่องเป็นพิธีกร
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าอยากเลือกหนึ่งเรื่องมาฝึกตัวอย่างก็คือเรื่องการเป็นพิธีกรสัมภาษณ์นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วผมก็ถามโต๊ดบอกว่าใครเป็นต้นแบบคุณก็บอกอาต๋อยให้คะแนนต้นแบบเป็น10เลย
ครับ ครับ
ถามว่าเปรียบเทียบตัวเองเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ4นะฮะ แล้วบอกว่าถ้าเกิดพัฒนาปล่อยไปตามธรรมชาติอีก10ปีกว่าจะเก่งแบบอาต๋อยนะครับ
ครับ
เราบอกว่าถ้างั้นเรามาคิดแผนกันว่าอยากให้มันเร่งรัดเนี่ยโต๊ดบอกผมขอ5ปีครับ
ครับ
นี่คือเรื่องที่เราค้างกัน ตอนนี้จุดที่เราจะคุยกันก็คือว่าเดี๋ยวผมจะตั้งคำถามเพื่อให้โต๊ดเนี่ยหาคำตอบด้วยตัวเอง
ครับ
นะครับว่าใน5ปีข้างหน้าเนี่ยโต๊ดควรจะต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมหรือไปฝึกยังไงให้เก่งขึ้นเท่ากับอาต๋อยได้
ครับ
ดีไหมโอเคนะ
ดีครับ
ทีนี้ระหว่างคุยกันเนี่ยผมจะตั้งคำถามโต๊ดก็ ให้รีแลกซ์นะตอบเป็นแบบว่าตามที่คุณคิดมา
<laughs> ครับ ได้ครับ
นะแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจคำถามก็ถามกลับได้อาจารย์ผมไม่แน่ใจโค้ชผมไม่แน่ใจหมายความว่าอะไร
ได้ครับ
นะอันนี้คือเราเตรียมกันก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าถามโต๊ดบอกว่าเอาละเราอยากเก่งนะมีเวลาฝึก5ปีแทนที่เป็น10ปีเนี่ย ถ้าคิดแบบเร็วๆเลยเนี่ยโต๊ดคิดว่าจะต้องทำอะไรต่างไปจากเดิม
ครับ จะต้อง ฝึกกว่าเดิม
อืมโอเค
จะต้องฝึกเพิ่ม
ครับ
นะฮะในการสัมภาษณ์
โอเคฝึกโอเคดีครับหนึ่งฝึกเพิ่มโอเคมีอะไรครับนอกจากฝึกแล้วดีมาก
หาคนคอยจับผิดหรือว่าคอยดูข้อผิดพลาดเวลาที่เราสัมภาษณ์ครับ
โอเคหา feedback หาคนคอย
หา feedback
feedback เราว่าเราทำอะไรได้ดีทำอะไรพลาด
ครับ
หนึ่งฝึกเยอะๆสองหาคน feedback ดีมาก
ครับ
มีใครมีอะไรอีกที่เราน่าจะคิดต่อ
ต้องไปเรียนเพิ่ม
โอเคนะ
เรียนเพิ่มทักษะ
โอเค
ทางด้านการสัมภาษณ์
ดีโต๊ะนึกถึงหลักสูตรอะไรยังมีในใจหรือยังขณะนี้เรียนเพิ่ม หรือว่าต้องไปค้นก่อน
ก็คงจะต้องเป็นของทางสถาบันการประชาสัมพันธ์นะครับ
ขอเวลาไปค้นก่อน โอเค
ครับ
อันนี้เราไม่ทราบแล้วโต๊ะก็นะ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องการหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ถ้าถามโต๊ะว่ามีใครที่เก่งๆแล้วเราพอรู้จัก นะครับแล้วเราคิดว่าเฮ้ย ไปถอดรหัสเขาดีกว่านะให้เขาโค้ชเราติวเราแบบเข้มข้นภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
mentor พี่เลี้ยงเนี่ยนะครับ
ครับ
โต๊ะนึกถึงใคร
ตอนนี้เหรอครับ
ที่เรารู้จักเลยแล้วก็เก่ง
ที่เป็นพิธีกรด้วยกันใช่ไหมฮะใกล้ๆตัวใช่ไหมครับ มีครับ
มีนะก็ไม่อยากเอ่ยชื่อใช่ไหมหรือ
ไม่อยากเอ่ยชื่อครับ <laughs> ครับ
โอเค สมมติว่าเราเรียกท่านนี้ว่าพี่เลี้ยงนะครับ
ครับผม
คนนี้เนี่ยถ้าถามโต๊ดว่าไปขอความเมตตาจากเขาเนี่ย
ครับ
เขาจะสอนเราไหม
คิดว่าถ้าเกิดว่าขอความเมตตาเขาพี่เขาต้องสอนแน่ๆเลยครับ
โอเคดีถ้างั้นตอนนี้คุณมีหลายอย่างนะหนึ่งก็คือว่าฝึกเยอะๆ
<laughs> ครับ ครับ
สองพยายามหาคนคอมเมนต์ feedback สามคุณบอกไปหาที่เรียน
ครับ ครับ
อบรมสี่หาพี่เลี้ยงนะครับ
ครับ
โอเคมีอะไรอีกไหมนอกจากสี่อย่างที่ว่ามานี้
ต้องทำงาน จริงต้องเขาเรียกว่าประสบเขาเรียกว่าใช้ประสบการณ์ที่ จากการทำงานจริงๆหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
โอเคจากประสบการณ์จริงๆก็ได้ก็ดีนะก็คือ ฝึกจากของจริงนะ
ครับ
ทีนี้โต๊ดที่ผ่านมาเนี่ยเคยส่วนใหญ่เวลาคุณไปออกรายการเนี่ยเคยดูวิดีโอตัวเองไหม
เคยดูครับแต่ถือว่า ไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่
โอเคโอเค
ใช่ครับ
ถ้างั้นจะทำอะไรได้บ้างไหมไอ้จากวิดีโอที่เราเคยอัดไว้เนี่ย
ดูดูย้อนหลังกลับไปดูย้อนหลัง
ใช่ไหมโต๊ดกลับไปดูย้อนหลังนะ ทีนี้ถ้ากลับไปดูย้อนหลังเมื่อกี้เราบอกว่าเอ้ยอยากได้คอมเมนต์เนี่ย
ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะเอากลับไปดูพร้อมกับ พี่เลี้ยง
ครับ
หรือเพื่อนนะ
ครับ
ทีนี้ไม่ต้องพี่เลี้ยงก็ได้คนเพื่อนบางคนที่ช่างติแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก
ครับ
critical thinking ใช่ไหม
ครับ
โต๊ดมีไหมเพื่อนประเภทที่ ดูแล้วเนี่ยจับผิดเก่งอะแต่เขาไม่ได้คิดร้ายกับคุณแต่บอกได้เลยทุกเม็ดควรจะปรับอะไรเนี่ยมีเพื่อนแบบนั้นบ้างไหม
ครับ มีครับ
นึกถึงออกใช่ไหม
ครับ
นะครับ นี่ก็คร่าวๆละ คราวนี้ถ้าให้โต๊ะสรุปสิ่งที่บอกว่า ถ้าเราอยากจะเก่งภายใน5ปีเนี่ยมีอยู่ 4-5 action นะโต๊ะจำได้จำอะไรได้บ้างถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะทวนให้
ได้ครับ
ลองทวนตัวเองครับ
<laughs> นะฮะก็มี การไปเรียนเพิ่ม
หนึ่งเรียนเพิ่ม
นะครับ หนึ่งการไปเรียนเพิ่มสองเนี่ยหาคนที่คอยดู feedback ให้ นะครับแล้วก็สามเนี่ยฝึกบ่อยๆ
ฝึกบ่อย
นะครับสี่เนี่ยหาพี่เลี้ยง
ๆหาพี่เลี้ยงโอเค
หาพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็ห้าเนี่ยหาเพื่อนที่ติบ่อยๆมาดูวิดีโอของเราย้อนหลัง
นะ
นะฮะ
ดีนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสาธิตง่ายๆ
ครับ
ในของจริงเราก็ต้องนั่งคุยกันต่อใช่ไหมว่าแต่ละ
ครับ
activity ควรจะมีอะไร action เป็นยังไง
ครับ
แล้วก็อีก2อาทิตย์มาเจอกันก็ follow up
ครับ
นะครับอันนี้คือรูปแบบเพื่อให้คนผู้ชมทางบ้านเนี่ยเห็นภาพนะครับ
อืมแบบนี้นี่เองใช่ไหมฮะคือต้องทำเป็นสัปดาห์สัปดาห์เหรอครับอาจารย์
ครับ สมมุติว่านี่ครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
พอครั้งแรกจบไปปุ๊บผมอาจจะให้การบ้านโต๊ดบอกว่าอีก2อาทิตย์หน้ามาเจอกันไอ้ห้าแนวคิดเนี่ยโต๊ดลองกลับไปนั่งเรียงดูซิว่า project plan มันจะเป็นยังไงใน5ปีข้างหน้า
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งโต๊ดออกมาผมคิดได้แค่ปีเดียวครับอาทิตย์หน้าเราก็เอาแผนปีแรกมา
ครับ
แล้วก็มานั่งคุยกันว่าทำยังไงจะให้แผนเนี้ยมันเกิด อะไรดีอะไรพลาดยังไง
โอ้โห
ใช่ไหมครับสมมุติว่าเราคุยกันสักปีหนึ่งโต๊ดก็จบโปรเจกต์ปุ๊บเนี่ย จบปีที่1โต๊ดก็จะมีแผนปี2ปี3ปี4ปี5 เพื่อไปพัฒนาตัวเอง
ครับ ครับ
อย่างที่ตัวเองคิดมาครับอันนี้ก็คือ
ก็คือ
road map ง่ายๆของการโค้ชครับ
พัฒนาต่อไปพัฒนาต่อไป
ครับ
พอเสร็จ skill นี้ก็พัฒนา skill นู้นต่อ
ใช่ใช่
โอ้โหนะครับนี่คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็น้องๆนะครับได้จดกันไปถึงไหนแล้วล่ะครับตอนนี้นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์แนะนำผมมานะครับคงจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่คุณพ่อคุณแม่นะครับสามารถนำไปโค้ชน้องๆนะครับหรือว่าลูกหลานได้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากเลยนะครับอาจารย์นะฮะแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อืม
ไป ให้ถึง
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง